เพิ่งเจอเนี่ยชอบเลย
กูชอบเขากูไม่เคยมีแฟน
ก็ต้องดีๆต้องจีบเขาต้องสุภาพ
จะสุภาพอะไรกูจีบคนไม่เป็น
ผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยชอบผู้ชายสุภาพให้เกียรติเขา
อ๋อ
ชอบใช่ไหม
ชอบ
ก็ไปจีบเลยไป
กูอะไรแล้วกูจีบไม่เป็นไอ้แก้ว
เดี๋ยวจะสอนเอง
จริงปะเนี่ยทำไงบ้าง
เออนะบอกให้พูดอะไรก็พูดแล้วกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่บอกให้ขำมึงขำทำไม
กูเขินครับ
รับรางวัลก่อน
เรื่องเรา
อันนี้ไม่ได้บอกให้ไปรับนะจะเดินไปเหรอ
ให้กูมาก่อนที่แป๊บนึงนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับแม็กเลยจ้าแม็กเลย มาบเขาให้แกะไม่ออกแน่เพราะแม็กติดเนื้อเลยแหละ
ไม่ใช่
เฮ้ย โอ้ย ครับ ครับแม่ขอบคุณครับ
มา
โอ้ย
เดี๋ยวมันช้าๆแหละไม่เป็นไรหรอก
เออมันเป็นอะไรกูทนได้เพื่อเงินน่ะ
อ่ะตอนนั้นนะ
โอ้ยยอมอ่ะ มึงกระชากทำไมในเนื้อกูออกไปแล้ว
เอานะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณชื่ออะไรนะครับ
คุณชื่ออะไรนะฮะ
ฉันมีชื่อว่าซ่อนกลิ่นจ้ะ
โอ้
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
พูดดิ พูดสิ
แม่งปากแข็งหมดเลย
เออ เดี๋ยวนะยังไม่ได้บอกให้ไปอย่าเดินนะ
กู
ได้
ไปก่อนดิ
งั้นรอสักแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
รอสักแป๊บนึงนะฮะ
ได้เลยค่ะ
เออหมายถึงบอกพี่เขาเนี่ย
เดี๋ยวตะคริวขึ้น
ได้ หยอกหยอก
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พูดสิ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออะไรครับเนี่ย ครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
เป็นไงจีบเขาได้ไหม
ไม่ใช่กูจะจีบซ่อนกลิ่น
อ่ะจีบต่อ ชื่อซ่อนกลิ่นเหรอครับ
ชื่อซ่อนกลิ่นเหรอครับ
จ้ะ
สวยจังเลยครับ
สวยจังเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไร
ทำไม่ดี
กูทำไม่ได้
ไม่ใช่
โอ้โหไม่เหมือนเลยว่ะ
กูทำไม่ได้
อ่ะข้ามเลยข้าม
อ่ะข้ามไปเลยข้ามเลย
ชื่อซ่อนกลิ่นใช่ไหมครับ
ชื่อซ่อนกลิ่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทุเร
ทุเร
ศ
ศ
ฮะ อะไรนะคะ
ดูทำหน้าสิ
ดูทำหน้าสิ
ทำหน้าชะงนเสีย
ทำหน้าจะงอนเสีย
คุณคิดว่าคุณสวยมากเลยเหรอครับเนี่ย
คุณคิดว่าคุณสวยมากเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ทุเรศ
ทุเรศ
แน่จริงคุณก็ตบผมสิ ลอยหน้าด้วย
แน่จริงคุณก็ตบผมสิ
เอาสิตบเลย
ร้อนในยังไม่หายเลย
นี่ เออ
เจ้าภาพขอบ่อยช่วงนี้ร้อนในยังไม่หาย
ไม่เป็นไร
แน่จริงคุณก็ตบผม
จะตบคุณไม่ได้หรอกค่ะ
ตบผมสิ
ตบผมสิ
ฉันตบไม่ได้
ตบผมเลย
ตบผมเลย
ไม่ค่ะ
ทุเรศ
ทุเร
ตบ
ศ
ไม่
ตบ
ทุเรศ
ทุเรศ
ทุเร
ทุเร
ศ
ศ
ตบผมสิ
ตบผมสิ มึงบ้า
เขาเขินแล้วเนี่ยเขาเห็นไหม
เขินเขาเป็นห่วงสุขภาพปากกูไง มันแกล้งกูไอ้กวง
ไปขอโทษเขา
ขอโทษไม่มึงไปช่วยกูหน่อยกูไม่ไว้ใจมันแล้ว มึงอะแกล้งกูอะ
แกล้งเพื่อนเหรอ
เออ
ดูสิแฮร์รี่พอตเตอร์เอาดิ
นิสัยไม่ดี ทุเรศ
ฮัลโหลโหโมลาว
แฮร์รี่พอตเตอร์ วิงการเดียมเลยดีโอซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดี มาก็มาให้เต็มหน่อยสิ สวัสดีครับ
ดีจ้ะ
<laughs> มึงไหวไหมเนี่ย ดีจ้ะ
มึงเอาอะไรมากัดหูกูเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่
เมื่อสักครู่
เมื่อตะกี้
เมื่อตะกี้
เมื่อแป๊บๆที่ผ่านมา
เมื่อแป๊บๆที่ผ่านมา
อดีตมาแล้ว
เอาปัจจุบันเลยได้ไหม เอาตอนนี้เลยเนี่ย
ณเดี๋ยวนี้
ณเดี๋ยวนี้
ปัจจุบันทันด่วน
ปัจจุบันทันด่วน
และณตอนนี้
โอ้ยเหี้ย เมื่อไหร่จะจบเนี่ยกูจะขอโทษเขา
ได้ขอโทษ
ขอโทษ
ขอโทษนะ
ขอโทษนะ
ค่ะ
อย่าถือโทษโกรธกัน
โทษโกรธกัน
ขออภัย
ขออภัย
การกระทำทั้งหลาย
การกระทำทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ต่อหน้าก็ดี
นี่กูมาลาแม่บวชปะเนี่ย อะไรนักหนาเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้
<laughs>
ทำไมอีกอะ
งอนแล้ว
เดี๋ยวมานะ
ไปไหนคะ
ไป
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไปขออภัยกูก่อน
อย่าเพิ่งไปคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอ่ะ รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่า ก็ อยากให้คุณได้สบายใจแล้วก็ มั่นใจได้เลยว่าผมทั้งสามคนน่ะเป็นคนดีนะครับคุณซ่อนกลิ่น
อยากให้รู้ว่า
อยากให้รู้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ก็อะไรเนี่ย
แหมจะพลาดเลย มึงบ้าปะเนี่ยไปก่อนไอ้แก้วมึงจำไว้นะมึงแกล้งกูนะ
อะไร
แกล้งกูนะ
แล้วจะไปไหนเดี๋ยวคุยกับเขาก่อนไปนอนอยู่แถวๆนี้แหละ
เดี๋ยวมา อย่าจีบนะ
เดี๋ยวคืนนี้จะไปนอนไหน